เหตุเพลิงไหม้ของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ ทางธนาคารไทยพาณิชย์ก็บอกว่าทันทีที่ได้รับอนุญาตจากทางเขตจากทางกทมก็จะรีบส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปปรับปรุง
ทางนายอาทิตย์นันทวิทยารองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการปรับปรุงอาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดยนายการุณจันทรังสุวิศวกรผู้ออกแบบอาคารได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุโซน เอ ชั้น สิบ ที่ถูกไฟไหม้และมีหนังสือยืนยันว่าโครงสร้างหลักไม่เสียหายร้ายแรงค่ะหนังสือฉบับนี้ธนาคารจะส่งต่อให้เขตจตุจักรเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปคือให้สภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งเพื่อให้การรับรองโดยประเมินนะคะว่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันในการตรวจสอบหลังจากนั้นธนาคารจะเข้าไปปรับปรุงพื้นที่โดยเร็วซึ่งจะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปจัดการตัวอาคารทั้งเรื่องระบบระบายอากาศที่อยู่ในช่องแอร์ขณะที่พื้นที่โซน บี และโซน ซี ชั้นเดียวกันนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้ยังคงใช้ทำงานได้ตามปกติลิฟต์ยังสามารถใช้งานได้นะคะแต่ธนาคารจะยังไม่เปิดใช้เนื่องจากต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าและพนักงานส่วนการสืบสวนหาสาเหตุของเพลิงไหม้ขณะนี้ธนาคารทำงานร่วมกับตำรวจโดยให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเข้าออกในช่วงก่อนเกิดเหตุผ่านกล้อง ซี ซี ที วี และบุคคลที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุนำมาสอบสวนอย่างต่อเนื่องส่วนการให้บริการยังเป็นไปตามปกติเพราะพนักงานที่มีอยู่จะถูกย้ายไปที่สำนักงานพระรามสี่แจ้งวัฒนะและคอมพาวด์เซ็นเตอร์นะคะซึ่งไม่กระทบกับการให้บริการค่ะยกเว้นการให้บริการ Private Banking ซึ่งได้รับรายงานจากสาขาบางเขนและสาขาต่างๆว่าลูกค้าไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้สำนักงานใหญ่การเบิกถอนยังคงเป็นปกติ
เองเนี่ยก็ตั้งแต่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าจะมีการเบิกถอนอะไรต่างๆก็เราก็ได้ได้ขอให้ทางหน่วยงานสาขาทั้งทั้งหมดเนี่ยรายงานถ้ามียอดผิดปกติถ้ามีจำนวนการมาถอนอย่างผิดปกติเนี่ยก็ขอให้รายงาน War Room ซึ่งเรามี War Room อยู่ในตึกนี้นะครับทุกเราก็ทำงานตลอดเวลาก็ถึงขณะนี้ก็ไม่มีไม่ได้รับรายงานใดๆว่ามีการถอนเงินแบบผิดปกตินะครับ
สำหรับบรรยากาศที่ธนาคารสาขาธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางเขนนะคะก็มีลูกค้าธนาคารมาใช้บริการตามปกติส่วนใหญ่เป็นลูกค้าทั่วไปที่เปิดบัญชีไว้กับสาขารัชโยธินหรือสาขาบางเขนโดยธนาคารเปิดช่องพิเศษไว้เพื่อดูแลลูกค้าสาขารัชโยธินเป็นการเฉพาะ นายอาทิตย์ยังได้กล่าวถึงการส่งเอกสารที่สจล.ขอมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บอกว่าได้ส่งข้อมูลให้เรื่อยๆ เพราะข้อมูลมีมาก และต้องค้นหาในศูนย์ข้อมูลเก็บเอกสาร แต่ยืนยันว่าจะส่งให้ครบตามที่ต้องการค่ะ ส่วนที่ระบุว่าเอกสารแตกต่างจากให้กับตำรวจนั้น เป็นเพราะว่าตำรวจขอเอกสารที่แตกต่างกัน และไม่ได้ขอหลายครั้งเหมือนกับที่สจล.ขอ พร้อมกับยืนยันนะคะว่าการทำงานของธนาคารไทยพาณิชย์ยึดหลักธรรมาภิบาลที่ดีมาโดยตลอด เพราะเป็นธนาคารขนาดใหญ่มีชื่อเสียง และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ราคาหุ้นของธนาคารวันนี้นะคะ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ลดลง สี่ บาท หรือปรับลงร้อยละ สองจุดหนึ่งเก้า และล่าสุดนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าธนาคารไทยพาณิชย์ได้อนุมัติเพิ่มเงินช่วยเหลือให้แก่เจ้าหน้าที่อปพรที่เสียชีวิตอีก สอง ล้านบาท จากเดิมที่ให้ไปก่อนหน้านี้ สองแสน บาทค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ เทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังนี่ก็พูดกันคนละทีนะฮะ ก็ทางผู้บริหารไทยพาณิชย์ก็พูด จะบอกว่าอย่างหนึ่ง ทาง ผู้บริหารของทางพระจอมเกล้าลาดกระบังก็บอกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> ขออภัยฮะก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ได้ปรับจูนกัน ตรงไหนอย่างไรแค่ไหนแล้ว
ครับ
ซึ่งเชื่อว่ายังไม่ได้ปรับจูนกันเท่าไหร่
อืม
นะฮะ
ก็รู้สึกทางสจลบอกว่าขอเอกสารไป
อืม
เอาตัวเลขกลมๆนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นขอเอกสารไปร้อยเงี้ย ทางธนาคารเพิ่งจะให้มาประมาณสักสามสิบ
อืม
อืม
แต่อันนี้ก็เราจะไปตีความว่าเป็นเพราะว่าธนาคารไม่ให้ความร่วมมือเสียทีเดียวเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะสรุปไม่ได้อย่างนั้น
อืมฮึ
เพราะว่า เนื่องจากว่า ธนาคารเนี่ยเขาก็มีระเบียบอะไรต่างๆปฏิบัติอยู่
อืมฮะ
อาการจะให้ข้อมูลของลูกค้า ซึ่งลูกค้าขอมาเองเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องสกรีนเหมือนกัน
ครับ
คงจะต้องมีการอนุมัติเป็นลำดับขั้นกันอยู่
อืมฮึ
ก็ตีความว่าอย่างนั้นก็แล้วกันจะบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือก็คงไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือเนี่ยสจลก็คงบอกว่าเอาขอไปร้อยเพิ่งให้มาสามสิบ
อืม
ทำไมช้าเหลือเกินอะไรทำนองนี้เขา
ค่ะ
อืมฮึ
ก็อดจะตั้งคำถามไม่ได้
ครับ
แล้วยิ่งมาเกิดเพลิงไหม้แบบนี้นะ
ฮะ
เราก็ว่ากันว่ารู้สึกจะเป็น ชั้นที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเสียด้วย
อืมฮึ
แล้วก็ยิ่งเกิดความปริวิตกว่าเอ๊ะมันไปเชื่อมโยงกับเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นกับสจลหรือเปล่า
อืมครับ เรื่องนี้เองที่วันนี้นักข่าวไปถามแล้วก็ไปคุยกับทางผบตรซึ่งผบตรก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปสรุปได้ไหม ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานของพระจอมเกล้าลาดกระบังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยนะฮะคุณสุตาฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ได้พูดถึงความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ โดยบอกว่าตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน ถึงจะทราบว่าสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากอะไรนะคะ ส่วนตัวนั้นไม่อยากให้เร่งสรุปสาเหตุกันไปเองว่าเป็นการทำลายเอกสารหลักฐานในคดียักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ค่ะ
เท่าที่ผมฟังท่าน ประธานธนาคารไทยพาณิชย์ท่านชี้แจงว่า ไม่เกี่ยวข้องกับเอกสารที่ไปเกี่ยวข้องกับกรณีสจลก็ต้องให้เกียรติท่านนะครับเมื่อท่านบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง แล้วผมเชื่อว่า ปัจจุบันเนี่ย ระบบ ไอทีเนี่ยมันมันมันก้าวหน้าเยอะนะครับ การที่จะเก็บข้อมูลหรือเรื่องสำคัญสำคัญไว้ที่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะคงไม่ใช่ครับเพราะว่าต้องมีระบบ Backup Size คือไปเก็บฐานข้อมูลสำรองไว้ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็คงจะ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องก็แล้วแต่ก็ก็ต้องรอรอรอดูรายละเอียดนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเดินทางไปติดตามความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวพร้อมกับระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าขึ้นที่อาคารธนาคารไทยพาณิชย์ฝั่งตะวันตกที่ไม่ถูกปิดเพื่อความสะดวกในการเรียกพยานมาสอบปากคำนะคะเบื้องต้นสอบไปแล้ว สี่สิบห้า ปากทั้งพนักงานธนาคารพนักงานรักษาความปลอดภัยพนักงานทำความสะอาดและพนักงานฉีดพ่นยากันยุงอีกสี่คนที่เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจในวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่วิศวกรไฟฟ้ากองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบระบบไฟฟ้าในอาคารที่เกิดเหตุเพื่อดูว่ามีการลัดวงจรหรือไม่รวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดของชั้นสิบโดยเฉพาะห้องสแกนเอกสารสินเชื่อบ้านซึ่งเป็นห้องต้นเพลิงค่ะเพื่อดูว่ามีใครเข้าออกห้องดังกล่าวอีกหรือไม่ล่าสุดนี้พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นสารเคมีและประกายไฟความร้อนจากการฉีดพ่นกำจัดยุงทิ้งแต่เบื้องต้นไม่พบคราบน้ำมันเชื้อเพลิงหรือจุดผิดสังเกตที่เป็นการวางเพลิงคาดว่าจะทราบสาเหตุที่แน่ชัดของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
จะเป็นจากเหตุใดก็เดี๋ยวให้ทางพิสูจน์หลักฐานเขาได้ว่ากันแต่ถ้าเป็นสมัยก่อน นะฮะถ้าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีข้อสันนิษฐานอยู่สองข้อฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่ไฟฟ้าลัดวงจรหรือไม่ก็สูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ทิ้งค้างเอาไว้
อืม
<laughs> นั่นคือสมัยก่อน
ค่ะ
แต่ว่ายุคนี้เปลี่ยนไปแล้ว นะฮะอาจจะเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรหรือจะเครื่องคอมหรือจะอะไรแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวให้ทางพิสูจน์หลักฐานเขา ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับกลับมามาดูภาพสำคัญ เหตุเพลิงไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นั้นทางนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับมีข้อสังเกต ว่าตึกที่เป็นอัจฉริยะก่อสร้างมาด้วยความมุ่งหมายว่าให้เป็นอัจฉริยะแบบนี้ดูเหมือนว่าระบบดับเพลิงนั้น ทำงานไม่สมบูรณ์
นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวสท.ได้แถลงถึงข้อสังเกตจากเหตุเพลิงไหม้อาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์โดยบอกว่าอาคารดังกล่าวจัดเป็นอาคารต้นแบบอัจฉริยะขนาดใหญ่พิเศษที่มีระบบรักษาความปลอดภัยทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งแต่ขณะเกิดเหตุกลับทำงานได้ไม่สมบูรณ์
จากทีมงานนะครับที่เข้าไปดูนะครับที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็จากหลักฐานคำบอกเล่านะครับจากหลายส่วนมานะครับเราพบได้ชัดเจนนะครับว่าถึงแม้ว่าอาคารหลังนี้นะครับจะเป็นอาคารที่ทันสมัยแต่ว่าองค์ประกอบของอาคารในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยและการตอบสนองต่อการอัคคีภัยนั้นนะครับก็ยังมีหลายๆอย่างที่มีความขัดข้องยังไม่สามารถทำงานประสานกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังจากนี้ต้องเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ระบบการแจ้งเตือนและตรวจจับควันภายในนะคะว่าถูกรบกวนหรือถูกปิดการทำงานจากการเข้าไปฉีดพ่นยุงหรือไม่
ไม่ให้น้ำหนักมันเทไปข้างใดข้างหนึ่ง
รวมถึงระบบน้ำสปริงเกอร์ที่อาจทำงานได้ไม่ครอบคลุมเพียงพอเพราะตามมาตรฐานต้องสามารถดับแสงเพลิงได้ภายใน
หรือว่าเทได้แต่ต้องมี
ยี่สิบ นาที
เดี๋ยวไปตั้งรอดิ
ส่วนปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักผจญเพลิงเข้าไปดับเพลิงได้ช้าเป็นเพราะระบบประตูรักษาความปลอดภัยที่ต้องใช้คีย์การ์ดผ่านเข้าออกซึ่งในความเป็นจริงควรจะเปิดได้อัตโนมัติเมื่อสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ดังขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างความมั่นคงของตัวอาคารค่ะความเสียหายส่วนใหญ่เป็นพื้นที่วางเอกสารอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แผ่นพื้นเพดานและเสาอาคารบางส่วนคิดเป็นพื้นที่ สองร้อย ตารางเมตรโดยวันพรุ่งนี้ทีมวิศวกรของวสท.จะเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งคาดว่าจะทราบผลไม่เกินสองสัปดาห์
เรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหนึ่งก็ที่ท่านนายกพูดถึงเนี่ยนะฮะนายกวิศวกรรมสถาน
เออ อืม เออ ผมเลยเพิ่งนึกออกนะ
ครับ
ว่าตอนที่เขาเขาเปิดตึกเนี่ยเขาให้ชื่อว่าอาคารอัจฉริยะจริงๆ
ใช่ครับเขาเขาตั้งชื่ออย่างนั้น
อืม เพราะว่าไฮเทคมากใช่ไหมระบบ
อืม
ค่ะ
ต่างๆรวมทั้งระบบรักษาความปลอดภัย
ครับ ครับ
อืม
ก็ตรงเนี้ยที่พอนักผจญเพลิงคือรถดับเพลิงไปถึงแล้วเนี่ย ขึ้นไม่ได้ นะฮะเหมือนจะไม่ให้ขึ้นหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าขึ้นไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเสียเวลาไปอยู่นิดหนึ่งนะฮะซึ่งก็พอสมควรแหละ
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าในท้ายที่สุดผู้ที่ขึ้นไปท่านหนึ่งนะฮะก็เสียชีวิตนะแต่เดี๋ยวเรามาว่ากันส่วนว่าอาคารเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพจำลอง
อืม
นะฮะที่เป็นกราฟิกเราไปดูกันนะฮะว่าอาคารอัจฉริยะนี้
ค่ะ
เป็นยังไงนะฮะ ออกแบบให้มี สามสิบสาม ชั้นเป็นระบบตึกอัจฉริยะผู้บริหารจะอยู่ชั้น ยี่สิบเก้า ถึงชั้น สามสิบสาม ส่วนระดับล่างลงมาก็เป็นระดับปฏิบัติการตั้งแต่ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แยกย่อยเป็นแผนกต่างๆบริเวณชั้น สิบ ที่ถูกไฟไหม้เดิมเป็นที่ตั้งของสำนักงานซื้อขายเงินตราต่างประเทศที่เป็นห้องโล่งๆพอถูกย้ายออกไปบริเวณอื่นก็เลยรื้อผนังกับเก้าอี้ออกก่อนที่จะถูกไฟไหม้ พื้นที่นี้ก็เป็นที่ถ่ายเอกสารและสแกนเอกสารของสินเชื่อบ้านเพื่อเก็บลงในระบบก่อนส่งเอกสารไปเก็บรักษาที่โกดังของธนาคารนี่ทางธนาคารบอกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งประธานกรรมการของธนาคารคุณวิชิตสุรพงษ์ชัยก็บอกว่าระหว่างที่ไฟไหม้นั้นสปริงเกอร์ก็ฉีดน้ำออกมาอยู่ นี่ก็เป็นผลทำให้ไฟไม่ลุกลามไปพื้นที่โซนอื่นที่เป็นพื้นที่โซนทำงานไง พื้นที่ที่ถูกไฟไหม้กินเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรไม่ลุกลาม แต่ว่าระบบน้ำนะฮะอันนี้ก็ทำให้เพดานห้องทำงานในชั้นเก้าอุ้มน้ำฝ้าเพดานมีปัญหาเล็กน้อยก็คือหมายความว่า น้ำจากชั้นสิบเนี่ยมันพอฉีดน้ำเข้าไปแล้ว <coughs> น้ำดับเพลิงก็ฉีดเข้าไปด้วย ก็ทำให้น้ำลงไปอุ้มที่ชั้นเก้าบนเพดานฟังว่าอย่างนั้นนะครับนี่ประธานแบงค์ไทยพาณิชย์คุณวิชิตบอกอย่างนั้น นะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการหวนรำลึกถึงฮีโร่กู้ภัยคุณเดชาด้วงชนะเจ้าหน้าที่อปพรที่ต้องมาจบชีวิต ในการปฏิบัติในหน้าที่จากเหตุเพลิงไหม้ธนาคาร วันนี้ทางทีมข่าว Spring News นะครับจะพาไป ชมห้องทำงานของชายผู้นี้ ติดตามจากรายงานครับ
หลักสี่ที่นี่คือศูนย์อปพรเขตหลักสี่สถานที่ทำงานหรือเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพี่ตั้มเดชาด้วงชนะอาสากู้ภัยที่เสียสละชีวิตเพื่อเข้าไปช่วยดับเพลิงธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อเข้าไปด้านในเราจะเห็นได้ว่าห้องทำงานของฮีโร่กู้ภัยคนนี้ไม่ได้ใหญ่โตกว้างขวางเป็นเพียงห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่พี่ตั้มก็รักที่จะอยู่และอาสาทำงานที่นี่มานานกว่าสิบปีแล้วดังสุภาษิตที่